ที่เราชอบดื่มกัน ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ แล้วก็พระเอกของเราคือชาสีมานะคะ เราจะตักข้าวนะคะ สมมติเป็นอาหารการกินของเราเนาะสองคนนี้ก็จะกินตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ อาหารการกินที่กินเข้าไปในร่างกายเรานั้น ก็ ผ่านกระบวนการ ต่างๆนานานะคะ ปลูกผักบางคนก็ใช้สารบางคนก็ไม่ใช้นะคะ แต่ส่วนมากใช้กันนะคะ เมื่อเรากินข้าวกินอะไรต่างๆ เข้าไปก็ต้องดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำนะคะ พอดื่มน้ำเสร็จแล้วในในอาหารการกินมันก็ย่อมมีสารเคมีแม้กระทั่งอากาศนะคะ ก็มีสารเคมี นะคะ ไม่เห็นหรอคะ ไม่เห็นหรอคะ ชัดเจนเนาะ แจ่มแล้วนะคะ สุขภาพของคนนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเราสุขภาพดีอะไรอะไรก็จะดีตามมานะคะ แค่ดื่มนะคะ ไม่นานก็รู้บางครั้งก็แค่วันเดียวนะคะ แค่สองสามแก้วก็รู้แล้วว่า ดียังไงนะคะ สุขภาพลำไส้เขาก็สะอาดนะคะทางไหนนะคะ คนนี้ก็ยังไม่เชื่อนะคะ ก็ยังดื่มน้ำเข้าไปอีกนะคะ คนนี้ก็ดื่มน้ำชาสีมาไปเรื่อยๆ ก็มาดูว่าสองคนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ข้างในเขาก็ยัง เห็น เป็นเช่นนี้นะคะ คนนี้ก็ยังดำปิดปีคนนี้ก็ขาวจั๊วะเลยนะคะ ทีนี้คนนี้ก็บอกเออเธอคน นี้ดีนะผ่องใส ร่างกายเธอก็แข็งแรง โอ้ยเต้นรำอยู่หนาอยู่หนา อ่านเวทีบ่เมื่อยอย่างสินะคะทำงานทำการไปไหนมาไหนไม่เหนื่อยก็ขอดื่มบ้างนะคะ คนนี้ก็ดื่มตามปกติของเขาไปนะคะ อาหารการกินที่เรากินทุกวันนี้เนาะ ก็ผ่านการไม่รู้ อะไรต่ออะไรมาบ้างนะคะ บางคนก็ฉีด ยาฆ่าอะไรต่อไม่อะไรวันตอนเช้าตอนเย็นก็เก็บไปขายในตลาดแล้วนะคะ ทีนี้ มาดูนะคะว่า ลำไส้ของเขาเริ่มสะอาดนะคะทั้งสองคนนะคะ เมื่อเขาลงทุนด้วยตัวของเขาเองแล้วเขาก็จะกินไปเรื่อยๆก็ทำให้สุขภาพของเขานั้น ดีเลิศประเสริฐศรีค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มชาสีมาเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ คนใหม่หรือคนเก่า คนเก่าก็ไปนำนำคนใหม่ก็ ก็เอานำตัวเราเองนี่แหละค่ะไป ไปบอกกล่าวนะคะ บางคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่หนักๆแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมา อย่างตัวดิฉันวันนี้นะคะ มามาที่ชัยภูมิก็มาดูคุณ คุณคุณครูต้อยนะคะ ตั้งแต่เห็นวันแรกเขาก็ยังอยู่ในรถ เข็นอยู่นะคะต่อมาก็มาจับเขาเอ่ยว่ายัง walker อ่าทีนี้ก็มาไม้เท้าแต่เดี๋ยวนี้มาวันนี้ท่านเดินตามบ้านนี่ไม่ได้จับไม้เท้าแล้วนะคะ ค่อยๆเดินทำงานเล็กๆน้อยๆได้เพราะชาเท่านั้นแล้วก็ไปเห็นสามีคุณครูแดง วันที่ไปทุ่งสงนั่นแหละค่ะก็มาแวะนอน จากที่วันไปเห็นตอนไปสัตหีบครั้งแรกท่านไม่เป็นแบบนั้นนะคะคุณสามีของเพื่อนแดงนี่แหละค่ะ เขา จะไม่ค่อยมีแรงค่ะเดินออกมาเนี่ยก็ต้องน้องคนที่ดูแลเขาจะช่วยจับแต่วันนั้นลุกมาข้างนอกก็แค่เปิดประตูออกมาก็มา ยิ้มมาหัวด้วยนะคะอารมณ์ดีผิวพรรณนี่ออร่ามากนะคะผิวพรรณท่านนี่ดีมากนะคะ พูดฟังเรานี่รู้เรื่องหมดเลยนะคะอันนั้นก็คือผลที่เราไปเห็นแล้วก็คิดหลายๆเคสต่างๆนะคะก็มาจากตัวนี้ หมอคุณครูแดงก็ให้สามีดื่มชาเป็นประจำทุกวันนะคะส่วนกาแฟหรือโกโก้ก็นานๆทีเพราะว่าสุขภาพภายในของเขานะคะแต่แต่ชานี้ไม่ไม่ให้ขาดเลยค่ะ จากสามสี่ครั้งต่อเอ่อต่ออาทิตย์ในการไปไปฟอกฟอกเลือดนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เหลือสองครั้งไปขอหมอหนึ่งครั้งหมอก็ไม่ยอมก็เลยคิดถึงสามีว่าเออถ้าเขาเนาะก็แล้วไปนะคะมันผ่านไปแล้วค่ะเราผู้อยู่ต่อไปก็ นำสิ่งเหล่านี้ไปบอกบุญให้ผู้คนมีสุขภาพดีเหมือนเรานะคะก็ขอจบการสาธิตไว้เพียงแค่นี้นะคะมาร่วมองค์สงฆนาไหมคุณติ๊ก รหัสซิลนะคะ ปวดข้อ ปวดเข่าปวดหัวปวดตัว ไมเกรนความดันเบาหวานภูมิแพ้สะเก็ดเงินนิ้วล็อกอัมพฤกษ์ไซนัสลดพุงลดอ้วน ลดอ้วนลดโรคผู้หญิงจะไม่หยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้กระตังเชิบเชิบ
เจิบเจิบเจิบมากะเกิบบา
ผู้หญิงไหลผู้ชายไหล
แล หาแลตัวก็เลยบ่ได้
เชิบเชิบรักนะจุบจุบสวัสดีค่ะ
ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
คืนไมค์ให้ เอ็ม ซี คนสวยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
เก้ารัวๆให้ Triple Diamond สิริพรพรหม